สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและผู้รับฟัง ตลอดจนญาติสนิทมิตรสหายที่ สนใจ เป็น FC ของผม วันนี้ ผมไปเปิด ลังที่คุณตาใส่ไว้ ไปพบเบญจภาคีมาหนึ่งชุด แต่ท่าน อย่าเพิ่งทึกทักเอาว่า พูดเรื่องซ้ำเดิมนะครับไม่ใช่ เบญจภาคีชุดนี้ เป็นพระที่ ไม่ต้องใช้กล้องส่องเลยครับ นะฮะ มีความสวยงาม แล้วแท้ 1,000,000%นะครับจากการตรวจเช็คของผมนะ <coughs> ชื่อมันก็บอกว่าเบญจภาคีแปลว่าห้า เบญจภาคีเนี่ย เมื่อครบ5ที่แล้วเนี่ย ก็จะมีความมั่นคง ราคาก็แพงด้วย ใครอยากจะเห็นเชิญมาชม เชิญมาพิสูจน์ได้ที่ผมนี่นะ ชุดเบญจภาคีเนี่ย เบญจภาคีชุดนี้เป็นชุดที่งามที่สุด เป็นชุดที่สวยที่สุด สวยกว่าชุดก่อนที่ออกไปนะครับ เป็นของที่เก่ามาก เป็นเนื้อผงที่หายาก นะครับ เนื้อผงอันนี้ ที่บอกว่า เก่ามากเพราะอะไร เป็นผงที่ผสมกันด้วย ผงสองชนิด คือผงพุทธคุณ ที่สวยงาม กับผงอิทธิเจตนะคือเจตนา เพราะฉะนั้นผู้ที่ได้รับหรือได้มีไว้ครอบครอง ก็จะมี พลังพุทธคุณช่วยเหลือ อย่างดีนะครับในการที่จะทำมาหากิน ในการที่จะปลอดภัย ในการที่จะเป็นมหานิยมค้าขาย ทุกสิ่งทุกอย่างพระองค์นี้ใช้ได้หมดนะครับ แต่ ถ้าบุคคลคนนั้นได้ครอบครองทั้ง5องค์ ก็เรียกว่าเป็นผู้ที่มีบุญคุณสูงสุด เพราะใครๆเมื่อท่านสร้างพระสมเด็จขึ้นมา ท่านก็รู้หมดแล้วว่าท่านไปทุกดงตามที่ต่างๆท่านไปเห็นสิ่งจารึกต่างๆแต่ท่านไม่ใช่ไปเก็บเอาพระแตกๆหักๆมาใส่นะครับ พระที่มีสิ่งแตกหักอยู่ในนั้น จะไม่มีในบ้านของผมเลยครับ ผมบินนิดนึงผมนิมนต์เลยลงน้ำ จำเริญเลยครับหักผมไม่เอา แตกหักบิ่นร้าวของสิ่งพวกนี้อยู่ในบ้านครอบครัวจะเป็นสุขไหมครับท่าน ท่านคิดเอานะ โดยเฉพาะเป็นพระด้วย เพราะฉะนั้นเราก็จำเริญไปท่านก็ไปอยู่ในแม่พระคงคาที่ไม่มีใครเหยียบไม่มีใครย่ำ ถึงแม้เราจะเอาไปเก็บไว้ที่โคนโพ ก็มีอมนุษย์บางคนไปเก็บเอามาต่อไม่ใช่มนุษย์นะฮะอมนุษย์เอามาต่อแล้วไปหลอกขายเขา ไปเก็บมาขายครึ่งองค์เท่านั้นเท่านี้ กระผมเรียนถามว่าท่านใส่ทำไมครับ ของแตกๆหักๆพระเนี่ยหนึ่งองค์นะฮะ เวลานี้มี ท่านพ่อท้าวมหาพรหม ที่ผมเคยพูดไปแล้วว่าสถิตลงมาสถิตอยู่ในนี้ เวลาที่เกิดอุบัติเหตุหรือเกิดอะไรต่างๆไม่ใช่หลวงพ่อองค์นี้กระโดดไปช่วยนะครับไม่ใช่ ท่านอย่าเข้าใจอย่างนั้น พระในสิ่งที่โดดไปช่วยคือองค์พรหมคือเทวดา องค์มหาพรหมที่มีอำนาจ อยู่ในนี้ ออกไปขจัดปัดเป่าให้ ก็ผมก็ได้รับอุบัติเหตุมาเป็นร้อยร้อยครั้ง ก็ได้พระ พรหมที่ท่านสถิตอยู่ มาช่วยผม อันนี้คือรูปเคารพครับ เป็นรูปองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นรูปเคารพ แล้วท่านก็สถิตอยู่ในนี้ ไม่ใช่มีเรื่องขึ้นมา ท่านกระโดดออกไปช่วยเลย ไปดันรถไว้ไปเป่าเรือไว้ไม่ใช่ครับไม่ใช่ เพราะฉะนั้นท่านลองนึกดูว่าถ้าเกิดข้าหัก หรือหล่นไปแตกแล้ว ไม่เป็นรูปพระแล้ว ท่านพ่อพรหม มหาพรหม จะสถิตอยู่ได้อย่างไร ผมเคยบอกว่าพรหมเนี่ยลงมาวันหนึ่ง 84,000 องค์ซึ่งมาตามเด็ก4 องค์ มาตามเรือมาตามเลือกสวนไรนา วันหนึ่งใช้ 84,000 พระธรรมขันธ์ 4,000 องค์ ท่านยังไม่เข้าใจอีกหรือ ท่านยังเข้าใจว่าสมเด็จองค์นี้เข้มขลังอยู่ที่คอท่านเนี่ยโอ้ช่วยท่าน มันไม่ใช่ครับ นะฮะ พระที่คอผมเนี่ยอะไรต่างๆเนี่ย มีพ่อพรหมอยู่ พ่อพรหมต่างหากที่ปกปักรักษาคุ้มครองเรา และอันนี้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเราเราให้ความเคารพศาสนา เราเคารพองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเรารักของเรา อย่างนี้ต่างหากถึงจะถูกต้อง ฉะนั้นเมื่อมันแตกแล้วคอขาดเอวขาดแขนขาดหรือละเอียดไปเลยแล้วพรหมจะอยู่ที่ไหนครับท่าน ท่านไตร่ตรองด้วยนะผมไม่บอกแล้วว่าท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อมันก็สุดแท้แต่ท่านนะ แต่กระผมเรียนให้ทราบแล้วว่า องค์มหาพรหมเป็นองค์ที่ช่วย ในตัวท่านในตัวของคนเราทุกคน จะมีพรหมสี่องค์ที่เกิดมามีสององค์ ที่เรียกว่าพ่อซื้อแม่ซื้อ พอ7 ขวบ มีองค์ขึ้นมา4 องค์ โรนพิทักษ์ยักษ์กุมารมารพิชัยพยสังหาร เขาเรียกว่าจตุแปลว่าสี่จตุรเทพสี่องค์เทพคุ้มครองเรา ผู้หญิง เบญจเพสอายุ24ผู้ชายเบญจเพสอายุ25เมื่อเบญจเพสแล้ว ทั้งสี่องค์พรหมนี้ก็เลื่อนตำแหน่ง เป็นจตุรพรหม คือเลื่อนขึ้น ท่านทำงานยังได้เลื่อนตำแหน่งใช่ไหมครับ นี่ท่านอยู่มา ท่านก็เลื่อนตำแหน่งเป็นจตุรพรหม คือพรหมสี่องค์ ที่ดูแลเรา จนเราจากไปจากโลกนี้ โลนพิทักษ์ยักษ์กุมารมารพิชัยพยสังหาร ดินน้ำลมไฟเป็นเทพยดาสี่องค์ที่อยู่ในตัวเรา เราเรียกว่าพระพรหมนะฮะ ส่วนพ่อพรหมใหญ่เลยนั้น ที่ท่านอยู่บนฟ้านั้นที่เราเรียกว่า ท่านท้าวมหาพรหม อันนั้น ท่านดูแลความเป็นไปของมนุษย์ครับ เป็นพรหมเหมือนกัน แต่ท่านเป็นพรหมใหญ่ แต่ที่ผมพูดนี่คือพรหมที่ประจำตัวเรา หวังว่าผมเข้าใจนะฮะ พระที่แตกหัก อย่าเอาไว้ในบ้าน คอขาดเนี่ย แขนขาดเนี่ย นะฮะ <coughs> ไม่ดีหรอก พระชุดนั้นที่เอาไปบรรจุไว้ที่ราชบุรีออกมาองค์ละ10 สตางค์ผมไม่ซื้อ ผมกลัว เพราะในนั้นมีแต่พระสมเด็จแตกๆหักๆทั้งนั้นเลยไปผสมอยู่ ผงมันจะมีความสำคัญของผงนะฮะ เพราะฉะนั้นเมื่อเอาผง ไปใส่พระท่านจะดูเรื่องผงเดี๋ยวคราวหน้า คลิปหน้าผมจะเอาวัตถุมหามงคลที่เป็นผงของปู่สมเด็จ มาบรรยายให้ท่านฟัง ซึ่งที่ผมมีอยู่ ถ้าคนจะมาซื้อในราคา 1,000 ล้านบาทครับผมบอกไปแล้วไม่ได้โกหก รวมทั้งผงพุทธคุณที่ผมก็ออกไปแล้วคลิปที่ก่อนนั้น ผมมีลูกเดียวผมเอามาให้ท่านชมแล้ว1 ลูก สามารถที่จะทำสมเด็จ เป็นสมเด็จแท้ได้1 ล้านองค์หรือมากกว่านั้น แต่ผมเรียนถามว่า ผมจะทำไปทำไม เท่านี้ผมก็ <laughs> เยอะแยะแล้ว เนาะเอาจนขนาดแบ่งให้ญาติโยมแล้ว แล้วทำไปก็เท่ากับว่า ไปลบหลู่สมเด็จปู่รัชกาล สมเด็จปู่โตด้วย เพราะปู่โตนั้นเป็นสิ่งที่ผมรักเหนือชีวิตผม ผมบอกได้เลย ผมมีชีวิตรอดตายผมมีกิน ผมมีความสุขทุกอย่างในชีวิต เพราะปู่สมเด็จครับ ทั้งยศถาบรรดาศักดิ์ ทั้งเงินทองลาภยศสรรเสริญ วิชาความรู้มันสมอง สุขภาพร่างกาย องค์ปู่สมเด็จเท่านั้น เชิญท่านมาไหว้ที่ พิพิธภัณฑ์ผมสิครับมาไหว้มากราบปู่มากอดก็ได้ ปู่องค์นี้ผมไหว้และผมกอดด้วยนะผมรักท่าน และชีวิตผมก็สุขสบายถ้าท่านอยากจะหมดทุกข์หมดกรรมหมดเวรท่านอยากมาเห็นสิ่งของพวกนี้และท่านมาได้กราบท่านท่านจะเป็นมหามงคล ท่านมาหาผมนะ ผมไม่เอาสตางค์หรอกไม่มีเก็บตังค์อะไรใดๆทั้งสิ้น มาหาปู่กันมาเยี่ยมปู่กันแล้วท่านจะได้รู้ว่า ชีวิตท่านสุขสบายอย่างไรนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอยุติเรื่องราวเพียงไว้เท่านี้ก่อน ไว้พบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ